こんにちは皆さん Yuuki KunG です สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Yuuki KunG เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Umamusume Pretty Derby กันอีกแล้วนะครับ ผ่านมาประมาณ สองสาม วันแล้วหลังจากที่ quest ใหม่มานะครับ Tracen Soecial Training the Trainer นะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้นะครับเราแจกสิ่งที่เรียกว่าการ์ดการันตี สาม ดาวนะครับ เป็นตัวละครม้านะครับ ไม่ใช่การ์ด เป็นสาวม้า หนึ่งตัว แต่ว่ามันเป็นการ์ดสุ่มเนาะ ซึ่งการที่จะได้มาเนี่ยเราจะต้องทำ quest ทั้งหมด สี่สิบ quest นะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับผมทำเสร็จไปแค่ ยี่สิบสอง เอง แต่ว่าตอนนี้รู้ทั้งหมดแล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาไกด์เพื่อนๆทุกคนนะครับว่า quest นี้ต้องทำอะไรบ้างทั้ง สี่สิบ quest นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้นะครับ ใครที่มาดูเนี่ยก็จะเห็นตัว Timestamp ด้านล่าง ทุกๆคนสามารถไปดูได้เลยนะครับว่า Timestamp นั้นมันเป็นหัวข้ออะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมีแยกไว้ให้นะครับ กดไปได้ ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หัวข้อแรกที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ ก็คือหัวข้อของการทำ Career ให้จบ Rank B ขึ้นไป และก็มี Aptitude ต่างๆ ให้เป็นระดับตามที่ว่านะครับ อย่างแรกเลยก็คือต้องมี Rank B ขึ้นไปโดยที่ Sprint A ก็ทำ Sprint A นะครับ ตัวละครที่ทำ Sprint A ก็มีใคร <laughs> บักชิน Easy แล้วก็ไมเนี่ยบักชินก็ทำได้นะครับอืมแล้วก็จะมีทำเป็น Medium A นะครับ แล้วก็ Long A ซึ่งตัวละครส่วนใหญ่ที่เราเล่นกันเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะ Medium A Long A กันอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่น่ายาก ผมใช้สกาเลตในการทำเอานะ ยังเป็นหัวข้อในการแข่งอยู่นะครับ ในการเล่นครั้งเดียวเนี่ย เราจะต้องวิ่งให้ถึง สิบ ครั้งนะครับ สิบสาม ครั้ง แล้วก็ สิบแปด ครั้งนะครับ ถือว่าก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แต่ สิบแปด ครั้งนี้ก็เราก็กดไปแข่งบ่อยๆนะครับ ตัวละครที่ได้แข่งบ่อยๆ เอาจริงๆก็น้องอุราระก็ทำได้นะเพราะว่าน้องอุราระต้องฟาร์มแฟนคลับเยอะๆใช่ไหม เราก็จะสามารถฟาร์มการแข่งจากตรงนั้นได้นะครับ แต่ว่าผมทำด้วยโอบุริเอามาให้จะไม่ผิดนะครับ แข่งเยอะหน่อย หรือไม่ก็ฟอลคอนจะไม่ได้ละ ต่อมานะครับเป็น Career Rating นะครับ ก็คือพวก B บวก A A บวกอะไรอย่างนั้นนะครับ ซึ่งสมมติว่าเราทำ A เนี่ยก็คือหมื่นหนึ่งใช่ไหม เราก็จะได้ตรงนี้มา หนึ่งหมื่น นะครับ quest ก็คือทำให้ถึง หนึ่งแสน แสนห้า สองแสน แล้วก็สามแสนนะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้นะครับ ส่วนใหญ่คนเราเนี่ยจะเล่นกันได้ตาละหมื่นอ่ะผมให้ตอนนี้คุณผู้ชมส่วนใหญ่น่าจะอยู่ที่ A กันแล้ว ผมเดานะ น่าจะอยู่ที่ A กันแล้ว ไม่ก็ B บวกไปไป เราจะได้ประมาณ เก้าพัน กว่าถึง หนึ่งหมื่น หรืออาจจะมี A บวกแล้วนะครับสำหรับคนที่การ์ดดีๆนะครับ แล้วก็มีไปถึง S ก็มีนะ เออนะครับ หมื่นสอง หมื่นห้า ว่าไป แต่ผมให้ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ก่อนแล้วกัน ซึ่งได้ตาละหมื่นใช่ไหม การจะได้ สามแสน คือเล่น สามสิบ รอบก็ต้องเล่นเยอะหน่อยนะครับ เล่นจำนวนครั้งที่เรากดในแต่ละวันไปเนี่ย ปกติผมก็เล่นประมาณ สาม รอบ สี่ รอบต่อวัน ก็จะได้วันละประมาณ สามสี่ หมื่นนะครับ ผมก็จะต้องทำประมาณ สิบ วันกว่าจะเสร็จนะครับตรงนี้ พ่วงมาด้วยกับตรงนี้นะครับ ให้ชนะ ห้าสิบ จี วัน Race เอ่อสูงสุดอยู่ที่ สองร้อย อันนี้ผมว่าประมาณนั้นแหละประมาณ สามสิบ ตา ตัว quest ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่ปั้นม้าเพื่อจะเอาไว้ลง ซี เอ็ม ส่วนใหญ่น่าจะทำเสร็จได้สบายๆนะครับแต่ใครที่ไม่ได้ปั้นลง Champion Meet หรือ ซี เอ็ม เนี่ยอาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ปั้นม้าแบบรัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะหนักหนาอยู่นิดนึงนะครับสำหรับคนไม่มีดวงนะฮะเอออันนี้ก็เรียกอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีสกิลทองบางคนก็ไม่ออกนะครับ ใช่ครับ หัวข้อนี้คือหัวข้อสกิลนั่นเอง เราจำเป็นที่จะต้องมีสกิลนั้นๆ ในการจบ run นะครับในการเล่นใน run นั้น เริ่มต้นที่สกิลแรกนะครับ Professor of Curvature แน่นอนนะครับนี่มันคือการ์ดคิตะนะครับเขาจะให้สกิลนี้ หรือคนที่ไม่ได้มีการ์ดคิตะก็ยืมเพื่อนเอาก็ได้ และก็อีกที่หนึ่งที่หาได้ก็คือประธานลูดอฟใครที่มีประธานลูดอฟนะครับเป็น potential level ห้า เขาก็มีสกิล Professor of Curvature เช่นเดียวกันนะครับ สกิลที่ สอง ครับ Swinging Maestro แน่นอนว่านี่คือสกิลของแม่ครีกนะครับการ์ดของแม่ครีกนั่นเอง แล้วก็ตัวละครแม่ครีกเองก็มีสกิล Swinging Maestro เช่นเดียวกันนะครับ แถมให้อีกตัวหนึ่งมี Mayano Top Gun Wedding ด้วยนะครับ ก็มีสกิล Swinging Maestro เช่นเดียวกันนะครับ สกิลต่อมานะครับ Beeline Burst เป็นสกิลที่ได้จากการ์ดของน้อง Nishino Flower Speed นะครับสำหรับตัวละครที่มีสกิลนี้ก็จะเป็นตัวละครอย่าง Mejiro McQueen ร่าง Anime Collab แล้วก็เป็นนาริตะไบรอันนะครับ แล้วก็หาได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออีเวนต์ประจำ scenario ของเรานะตอนนี้นะครับอ่า Best Foot Forward ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่เขาจะให้คำตอบบนเป็น Beeline Burst ส่วนข้างล่างเป็น Breath of Fresh Air นั่นแหละนะครับ แต่ว่าสุ่มติดนะ หายากอยู่ ต่อมานะฮะ นี่น่าจะเป็นหนึ่งในสกิลที่หายากมากๆอีกอันหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า Rushing Gale สกิลนี้จะมาได้จากการ์ดของ Theo เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังหาจากที่อื่นไม่ได้ ผมต้องยืมเพื่อนเอากับการ์ด Theo เอส เอส อาร์ นะครับ เขาจะมีสกิล Rushing Gale ให้ ต่อมาเป็นสกิล Concentration นะครับ Concentration นี้จะได้จากการ์ดของคุณทัศนะนะครับ ก็คือการ์ดนี้นะครับที่ขึ้นมาตรงหน้าจอ แล้วก็จะมีตัวละครที่มีสกิลนี้ก็คือน้อง Silent Suzuka นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็น Breath of Fresh Air นะครับ นี่น่าจะเป็นหนึ่งอันที่หาค่อนข้างง่าย เพราะว่าตัวละครที่มีสกิลนี้ก็คือวอดก้าแล้วก็มายาโนท็อปกันร่างธรรมดานะครับสองดาว ส่วนการ์ดนะครับการ์ดวอดก้านะครับ Power ก็ให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ Breath of Fresh Air อีกที่นึงแน่นอนครับ Event Best Foot Forward นะครับของ Scenario นี้นะครับ ข้างบนให้ Beeline Burst ข้างล่างให้ Breath of Fresh Air ซึ่งถ้าดวงไม่ดีอาจจะได้แครอทเน่า ซึ่งก็จะทำให้ไม่ได้เหมือนกันนะ <laughs> ต่อมานะครับเป็นสกิล In Body and Mind นะครับ ตัวละครอย่าง Special Week มีสกิลนี้นะครับ แล้วก็นาริตะไบรอันเช่นเดียวกัน ส่วนการ์ดนะครับที่ให้ก็คือการ์ดของ Special Week นะครับ แล้วก็การ์ดของ Winning Ticket ซึ่ง Winning Ticket ใบนี้หาได้จากอะไรนะ story หลักของเราใช่ไหมในเรื่องหลักในเรื่องหลักนะครับ เราก็เล่นเนื้อเรื่องหลักให้จบเราก็จะได้การ์ดใบนี้มานะครับ ต่อมาเป็น skill สุดท้ายนะครับ Corner Connoisseur อ่ะถูกปะวะ
Connoisseur.
โอเค ถูก หาได้จากตัวละครโอกุริแคปนะครับ แล้วก็เอกรุ๊ปชุดแต่งงานนั่นเองนะครับ ส่วนการ์ดที่จะให้เราได้ก็คือการ์ดโกชิปใบนี้นะครับ แล้วก็ปิดท้าย quest เกี่ยวกับ skill ด้วย quest ที่ว่าเราจะต้องมีอย่างน้อย แปด skill สิบ skill และก็ สิบสอง skill ในการแข่งขันนะครับ มาปิดหัวข้อสุดท้ายด้วยหัวข้อ Epithet หรือหัวข้อฉายานั่นเองนะครับ ซึ่งในการเล่นในแต่ละ run ของเรา เราก็จะมีฉายาต่างๆ เวลาเราทำพวกอะไรนะ เป็นเงื่อนไขต่างๆ ได้ครบเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะมาเริ่มกันที่ฉายาแรกนะครับ Next Gen Grandmaster ฉายานี้นะครับจะได้จากการที่เรานั้นชนะทาคาราสกะคิเนนและก็อาริมาคิเนนนั่นเองนะครับ ถ้าใน run นั้นเราชนะทั้งทาคาราสกะคิเนนและอาริมาคิเนนเราก็จะได้ Next Gen Grandmaster มานั่นเอง ฉายาต่อมานะครับ จี วัน Hunter นะครับ เราจะต้องชนะ จี วัน ทั้งหมด เจ็ด ครั้งนะครับใน run นั้นเราจะได้ฉายา จี วัน Hunter มาครับ ฉายาต่อมาครับ Tenno Sweep เราจะได้จากการที่เรานั้นชนะทั้ง Tenno Sho Spring และ Tenno Sho Autumn ครับผม ต่อมาครับ Dirt Devil Dirt Devil ก็คือเราจะต้องชนะการแข่งขันในสนามดินนะครับ สิบ ครั้งครับผม ฉายาต่อมาครับ All Rounder เราจะได้จากการที่เราจะต้องชนะ จี วัน ในสนาม Turf นะครับ สาม สนาม และชนะ จี วัน ในสนาม Dirt สาม สนามเช่นเดียวกันครับ เราจะได้ฉายา All Rounder มา ต่อมานะครับเป็นฉายา Triple Tiara เราจะได้จากการที่เราชนะโอกาโช Japanese Oak แล้วก็ชูกาโช ซึ่งตัวละครที่ทำได้นะครับ แน่นอนนั่นคือลูกสาวของผมเองนะครับไดวะสกาเลตนะครับเขามีทุกอย่างติดกันเลยนะครับโอกาโช Japanese Oak แล้วก็ชูกาโชนะครับเล่นไดวะสกาเลตก็คือเก็บได้เลยนะครับฉายานี้ ต่อมานะครับเป็น Senior Spring Triple Crown เราจะได้จากการที่เราชนะโอซาก้าไฮเทโนโชสปริงแล้วก็ทาคาราสกะคิเนนครับผม แน่นอนครับเรามีสปริงแล้วเราก็ต้องมีฉายา Senior Autumn Triple Crown เราจะได้จากการที่เราชนะเทโนโช Autumn Japan ครับและก็อาริมาคิเนนนั่นเอง ต่อมาเป็นฉายา Speed Queen สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำ speed ให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เราก็จะได้ฉายา Speed Queen มา และฉายาสุดท้ายนะครับ Power Lifter เราจะต้องทำให้ run นั้นนะครับ Power Training ของเราเป็นเลเวล ห้า นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นการทำ quest ครบตามจำนวน ครบ สิบ ครั้งนะครับ เราก็จะได้เพชร หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ครบ ยี่สิบ ครั้งเราก็จะได้เพชรอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ และพอครบ สามสิบ ครั้งนะครับ เราจะได้ตั๋วการันตีตัวละคร สอง ดาวนะครับ เป็นม้าเช่นเดียวกันนะ ม้าไม่ใช่การ์ดนะครับ เป็นม้า สอง ดาว และทำ quest ครบทุกอย่างนะครับ สามสิบเก้า quest จริงๆมันก็ สี่สิบ ไปแหละ เพราะอันนี้คือ quest ที่ สี่สิบ นะครับ สามสิบเก้า quest นะครับ ครบหมดเราจะได้ตั๋วการันตี สาม ดาวนั่นเองนะครับแต่ว่ามันคือการสุ่มนะ เราต้องเอาไปสุ่มในตู้อีกทีนะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนนะครับคงจะสามารถทำ quest ให้เสร็จได้ แล้วก็รับการ์ดการันตีสามดาวมาสุ่มเล่นกันนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้ตัวที่ไม่ซ้ำนะ ผมก็หวังแค่ <laughs> ตัวที่ไม่ซ้ำดีเลย <laughs> โอเค เอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไซโยนาระ แล้วเจอกันครับผม ขอตัวไปปั่น quest เอาตั๋วก่อนแล้วกันนะครับ <laughs>